ชะตาของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนกรกฎาคมนี้ ในเรื่องของการงาน การงานของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ต้องบอกได้ว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีโอกาสดีๆเกี่ยวกับการงาน มีการงานใหม่ๆเข้ามา ไม่ว่าจะจากต่างถิ่นต่างแดนหรือต่าง หรืออาจจะคู่ค้าต่างชาติต่างภาษาก็จะประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดี ช่วงนี้การงานของคุณอาจจะมีการเดินทางค่อนข้างมาก แต่การเดินทางนั้นก็จะเป็นการเดินทางที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน การงานหลายๆคนของชาวลัคนาราศีมังกรช่วงนี้ จะเป็นช่วงที่คุณแฮปปี้ค่อนข้างมาก จะมีความรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จเกี่ยวเรื่องของการงาน จะมีการเฉลิมฉลองเกี่ยวกับการงานของคุณได้เป็นอย่างดีเช่นเดียวกัน สำหรับใครที่เป็นชาวลัคนาราศีมังกร และมีความติดขัดเกี่ยวกับเรื่องของการงาน ก็ขอให้ช่วงนี้คุณลองไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรสิ่งที่คุณนับถือ การงานของคุณทุกอย่างก็จะค่อยๆทุเลาเบาบางลง จะเป็นช่วงที่คุณค่อนข้างที่จะปลดปล่อย และให้ความนับถือกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นก็จะมาช่วยเหลือคุณในหน้าที่การงานให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นมากขึ้นนั่นเอง ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวลัคนาราศีมังกรในปักหลังในเดือนกรกฎาคมนี้ ช่วงนี้การเงินของคุณนั้นค่อนข้างจะ เสียไปกับการที่เอาอกเอาใจใส่ หรือ ให้ของคนให้ของขวัญหรือดูแลคนในครอบครัวเป็นอย่างมาก รวมทั้งจะมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการเดินทางท่องเที่ยว หรือมีโครงการใหม่ๆที่คุณจะจับจ่ายใช้สอย แต่สำหรับชาวลัคนาราศีมังกรบางคน อาจจะมีความรู้สึกอยากพัก จากการเหน็ดเหนื่อยเกี่ยวเรื่องของการงาน อาจจะมีการวางแผนคิดเกี่ยวกับโครงการใหม่ๆเกี่ยวเรื่องของการงานที่จะสร้างความมั่นคง หรือได้รับผลตอบแทนมากกว่าที่เป็นอยู่ก็อาจเป็นไปได้ ช่วงนี้หากใครมีการหยิบยืม ขอยืมเงิน หรือคุณขอความช่วยเหลือจากใคร คุณก็จะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี จะมีคนคอยให้การสนับสนุนคุณในเรื่องของการเงิน หากคุณมีความตั้งอกตั้งใจแล้ว การเงินของคุณในช่วงนี้ แม้ว่าคุณจะขัดสนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรบางคน ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีอย่างไม่ยากเย็นนัก ช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณมีเสน่ห์มีความน่าเอ็นดู มีความจริงใจในการที่จะทำมาหากิน ฉะนั้นคนที่จะช่วยเหลือในเรื่องของการเงินของคุณหรือโชคลาภของคุณนั้นก็จะมีเข้ามามาก จะมีคนให้โอกาสคุณให้ทำงานได้ประสบความสำเร็จ และคุณจะได้รับผลตอบแทนอย่างใหม่ๆได้เป็นอย่างดี แต่หากชาวลัคนาราศีมังกรคนใดที่กำลังคิดจะออกยานพาหนะใหม่ๆ ก็อาจจะมีโอกาสที่จะ ตัดสินใจที่จะออกยานพาหนะใหม่ ก็อาจเป็นไปได้ในช่วงนี้ อาจจะทำให้คุณเสียเงินเสียทองไปกับการเปลี่ยนรถเปลี่ยนลาก็อาจเป็นไปได้ก็ขอให้คุณวางแผนทางการเงินให้ดีสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรทางด้านความรักความรักของชาวลัคนาราศีมังกรในช่วงนี้สำหรับคนโสดคนโสดในช่วงนี้คุณค่อนข้างที่อาจจะยังไม่ค่อยมีดวงทางด้านคู่รักสักเท่าไหร่นักช่วงนี้คุณอาจจะค่อนข้างจะมีความสุขกับการที่ได้อยู่คนเดียวมีความสุขกับการที่ได้เที่ยวเตะได้อิ่มหนำสำราญได้ท่องเที่ยวให้กับตัวเองซะมากกว่าช่วงนี้คุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเอาใจใจตัวเองค่อนข้างมากใครที่เข้ามาอาจจะยังไม่เป็นที่พออกพอใจของคุณช่วงนี้หากใครเข้ามาคุณก็กำลังพิจารณาว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือมากน้อยเพียงใดหรือเปล่าถ้าหากว่าไม่น่าเชื่อถือแล้วคุณก็อาจจะตัดไปอย่างไม่ยากเย็น สำหรับคนโสดช่วงนี้อาจจะยังอยู่ในช่วงของการดูดูกันไปอยู่ยังไม่ถือว่าเป็นช่วงที่บูมสำหรับคุณเกี่ยวกับคนที่จะเข้ามาหาคุณในช่วงนี้ก็อยากให้คุณทำใจและยังไม่ต้องไปกังวลใจมากนักในวันข้างหน้าจะมีคนดีๆเข้ามาหาคุณอย่างแน่นอนสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้คุณค่อนข้างจะเด็ดขาดหรือค่อนข้างจะเหินห่างกับคู่ของคุณพอสมควรอาจจะเป็นเพราะหน้าที่การงานหรือมีการปรึกษาหารือกันถึงความเข้าเข้าใจกันในการที่จะต้องเหินห่างกันบ้างหรืออาจจะต้องทำงานเพื่อแสวงหาความมั่นคงให้กับครอบครัวแต่สิ่งที่จะได้รับกลับคืนมาหรือผลดีที่คุณได้ทำแบบนั้นก็คือความมั่นคงเงินทองกับครอบครัวของคุณนั่นเองทำให้คุณนั้นค่อนข้างจะต่างคนต่างอยู่หรืออาจจะต้องต่างคนต่างทำมาหากินเพื่อความมั่นคงของครอบครัวแต่ถ้าหากคุณได้มีการพูดจาปรับความเข้าใจกันแล้วก็จะมีโอกาสที่ดีเกี่ยวเรื่องของการงานการเงินของคุณทำให้คุณสามารถวางรากฐานอนาคต ให้กับคุณและคู่ของคุณได้อย่างไม่ยากเย็นเลย